สวัสดีพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้เฮายังอยู่กันที่ตลาดบังเอิญคือเก่าครับพี่น้องย่างมาพ้อร้านนี่ร้านหมูกระทะย่างให้ครับอืมเจออีกแล้วร้านแซ่บร้านจังวาหมูกระทะอันนี้สาขานี่อยู่ตลาดบังเอิญครับผมอำเภอวารินชำราบตำบลศรีไข่แถวมออุบลเหมือนเดิมเพราะว่าตลาดนี่ใหญ่แฮงเฮากับกินยาวๆไปก่อนนะพี่น้องน้ำจิ้มเขาบอกว่ารสเด็ดร้านนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าเขาเคยกินยูซูนี่แล้วมันแซ่บร้านนี้ก็ต้องแซ่บเพื่อกันอ่ะอันนี้มีชาบูแบบเสียบไม้นำครับบ่ได้ขายแค่หมูกระทะแบบย่างให้เด้อผู้ใดอยากกินก็มาลาเลือกสรรเลือกซื้อเอาส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดจากทั้งร้านเพิ่นนี่แบบเข้มข้นเจ้มจนเจ้มจนไปเลยนะจ๊ะอ่ะบอลี่ล่อเลยเอาจักอันแน่ครับว่าซั่นบักลุงมันสั่งได้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ก่อนเด้อแล้วว่าอันนี้เป็นเส้นเส้นนี้เราได้ลวกไว้ให้แล้วนะพี่น้องอันนี้เส้นแล้วก็สิมีหมูเนี่ยหมูแบบจุกๆไปเลยแล้ววะเดี๋ยวจัดให้ครับเอาให้มันอิ่มๆเนาะมากันสามคนน่ะกินหลายๆไปเลยตักน้ำจิ้มแบบโพดๆเลยเนาะนี่น้ำจิ้มรสเด็ดแน่นอนครับผมแล้วละครับข้าวเดียวใส่ถุงได้บาทเนี่ยแน่จับใส่ถุงแล้วเอาตะเกียบให้คู่นึงพร้อมซ้อนพร้อมเพื่ออยากซดน้ำมันนะครับเอาเรียบร้อยครับผมจ่ายเงินมานำเด้อครับอย่าเพิ่งหนีเด้อแล้ววะหยอกครับหยอกหยอกหยอกอ่ะเรียบร้อยครับเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานครับผมเอาบักลุงมันก็ที่สวาปามใส่ก้อนหล่นแล้วเอาเนี่ยตอนก็สิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่หอมหอมครับเฮ้ยน้ำลายแตกละอยากกินน้ำมันละบัดนี้เอาฝากกินนะมึงกูสิได้กินน้ำเปิดไฟก่อนเดี๋ยวพี่น้องแนมบ่เห็นว่าซั่นเอาอันนี้เป็นวุ้นเส้นแล้วก็มีเนื้อหมูแล้วก็ผักสักเล็กน้อยยัดเลยอืมโอ้แซ่บบ่เฮ้ยโอ้แซ่บอยู่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดเลยมาผู้ใดสิกินกินดีบ่มึงต้องกินนำกูนะมันแซ่บอีหลีกินกินนำกันมานำกันก็ต้องกินนำกันเด้อมาอันนี้ป้อนให้เมียมีแต่ผักกับเส้นน้อยนึงเมียบอกว่าป้อนเนี่ยอ๋อหมูหมูหมูสันอ้อยอ้อยอ้อยเนาะเนาะ ไว้เนาะให้กินกันหน่อยให้หน่อยโพดเนาะกินก็กินได้หลายเนี่ยเถาแห้งต้นน้อยอยู่เอ้าอืมไม่ฮ้อนแต่ว่าแซ่บมากินบ่มึงเอาบ่อ่ะเดี๋ยวกูป้อนพุ่นนะเอามามึงที่ป้อนกูอีหลีบ่เอามาเอาติล่ะบ่บ่ที่แตกเองบ่บอกหาซะแตกบอกว่าสิป้อนบักปลอบอ้อยเนาะเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิกินสู่เบิ่งผมสิซิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บอีหลีบ่เนี่ยหมูกระทะย่างให้โอ้ย่างให้นี่เป่าก่อนมันฮ้อนนี่ยัดคำใหญ่ๆไปเลยอืมเฮ้ย แซ่บอยู่ รสชาติเยี่ยมยอดเยี่ยมไปเลยพี่น้องแซ่บอีหลีครับไม่เดี๋ยวกินนี่ก่อนกูสิกินได้หลายเดี๋ยวมึงแย่งกูมันสิบ่พอ เดี๋ยวมึงแย่งกูกูสิกินมันเล่นหลายว่าซั่นเอ้า บ่ได้แย่งดอกกินโลด ยัดเข้าไปอืม คำนี่ อืมแซ่บเด้อ กินน้ำแหน่ส่วนเมียเพิ่นก็ได้ เอาเจ้ฟ้าสาก็ยัดเข้าไปคือกันมันเป่าได้เด้อฮ้อนเด้อนั่นอืม คำใหญ่อะอุ้ยแซ่บค่ะแซ่บแซ่บเพิ่นว่า สุดยอดอีหลีแซ่บอีหยังจ่ายเงินยังบ่ทันจ่ายหรอมึงก็จ่ายติล่ะเออสุดยอดจ่ายเงินเนี่ยไป เอ้าเดี๋ยวเติมให้ยานบ่อิ่มแล้ววะแล้วก็หยิบให้เลย นี่นี่เอาเอาอันว่าสัตว์ว่าซี่ดอกครับในเมื่อเติมให้ผมแล้วอัน รบกวนจักหน่อยนึงนะครับใส่น้ำจิ้มให้ผมน้ำเนี่ยเออ โอ้ยหามึงเอ้ยขึ้นหน้าปันสิวนะมึงนี่เอาหยอกหยอกแล้วบ่ได้ว่าข่อยนี่ละว่าเอา เรียบร้อย เสร็จแล้วพี่น้องใส่น้ำจิ้มแบบเข้มๆไปเลย มันแซ่บไหม มันเข้าน้ำเข้าเนื้อน้ำจิ้มแล้วก็แซ่บอีหลีครับ บ่เผ็ดบ่เค็มแห้ง บ่หวานเกินไปพอดีนัวกินแล้วแซ่บอุ้ยฮ้อน นั่นละกินยามมันฮ้อนก็ฮ้อนแล้วเนาะ มากินน้ำเนี่ยขอเนี่ยจะคำสองคำขออีกเนี่ย เนี่ย สิซิมคือกันล่ะอยากแล้วแซ่บเนาะแย่กินบ่ได้จากกูเด้อมึง บ่เบิดดอกกินจะคำสองคำเท่านั้นล่ะก็อย่าสิโพดหลายยัดพี่น้องอืม แซ่บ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 จักสองคำสักเพียงเอ้ยป้าป้าป้ามันสิเบิด สุดยอดเลยนี่เพิ่นเอามาย่างใหม่อีกแล้วนี่ขายดี เพราะว่าคนซื้อหลายนี่สุดยอดครับยอดเยี่ยมเลย โอ้ ยอดเยี่ยมเลยนะพอนะแมนสุดยอดเลยเจอกันพี่น้อง ผู้ใดไกลไปไกลมากก็มาอุดหนุนเด้อครับพี่น้องครับ <laughs>